สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงมะนาวที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ มะนาวต้นนี้นะคะยายปานก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะได้ประมาณ3ปี นะคะต้นเขาก็เริ่มโทรมแล้วค่ะ มะนาวของท่านผู้ชมนะคะที่ปลูกใส่กระถางเอาไว้ยังไม่ออกดอกยังไม่ติดผล นะคะยายปานก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆเราจะไม่รดน้ำนะคะประมาณ3วันหรือ4วันก็ได้ค่ะใบนะคะเขาจะแห้งแล้วก็ร่วงโรยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเต็มกระถางเลยที่ใบแห้งๆเนาะ ที่ใบเขาเหลืองแล้วร่วงเนี่ยค่ะยายปานไม่ได้ให้น้ำนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย3วันส่วนใบมะนาวนะคะที่แห้งติดอยู่ก็ยังมีค่ะเนี่ยค่ะยังไม่ร่วงเลย เราก็บำรุงใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ให้น้ำเต็มที่เลยค่ะให้ปุ๋ยเขาเต็มที่เลยมะนาวออกดอกได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ ก็ออกดอกหลายช่ออยู่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังออกดอก แต่ออกที่กิ่งเลยนะคะมาดูกิ่งนี้ค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปันใส่ประจำนะคะก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะเป็นขี้วัวเนาะนี่ยายปันหมักเอาไว้นานแล้วนะคะใช้จุลินทรีย์พวกน้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักเอาไว้ก่อนเนาะ ยายปันก็ใช้ขวดนะคะ นะคะขวดนี้ยายปันก็จะใส่ปุ๋ย พืชสดด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยแห้ง ยายปันก็ใส่ไว้แบบนี้เลย นี่ยายปันก็จะใส่ขี้วัวเอาไว้เลย เวลาเราลดน้ำเนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆซึม ยายปันก็จะใส่ให้เต็มเลย นี่ค่ะใส่ไปเลยมีไนโตรเจนสูงรากพืชหาอาหารได้ดีค่ะเราจะใช้ฝาปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยแห้งค่ะถ้าเป็นปุ๋ยพืชสดยายปังก็จะใช้ปิดเพราะว่ากลัวแมลงวัน กลัวมีหนอน แต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยแห้งแบบนี้แมลงวัน ก็คงไม่มานะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้เปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นี้นะคะตากแดดให้แห้งก่อนค่ะยายปังก็จะใช้ถุงมือเนาะบด เพราะว่า ความคมของเปลือกไข่นะคะ จะบาดมือเอาได้ จะใส่กี่ฟองก็ได้นะคะ ทำง่ายๆเนาะ นี่ค่ะเราก็บด จะบดให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะปานไม่ได้เอาครกมาตำ ในเปลือกไข่นะคะจะมีแคลเซียมทำให้พืชผักของเรานะคะแข็งแรงนะคะบำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ ทำให้รากพืชหาอาหารได้ดี ยายปางก็ขยำ แบบนี้นะคะมีน้อยมีมากก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ เราทำแบบง่ายๆไม่ต้องไป อะไรมากเนาะ เนี่ยค่ะ หรือใครจะบดให้ละเอียดแล้วเอาตำใส่แบบนี้ก็ได้เลยเพราะว่ายายปังก็ใช้ปุ๋ยคอกอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เอามาโรย ต่อมายายปังจะใช้น้ำรดนะคะยายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยค่ะเร่งการติดดอกติดผลเร่งรากได้อย่างดีเลยยายปังก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะน้ำก็5ลิตรนะคะที่ยายปันใช้ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปันจะใช้กาแฟค่ะเป็นกาแฟคั่วบดละเอียดนะคะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะในกาแฟนะคะและมีรสขมด้วยนะคะแมลงก็จะไม่ค่อยชอบทำให้พืชผักของเรานะคะเขียวงาม ส่วนกาแฟนะคะยายปังก็จะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะเอาใส่ลงไปเลย คนให้ละลายให้ดีเลยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้ค่ะ เอาไปรดได้เลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยยายปังก็จะใช้รดแบบนี้นะคะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะให้ปุ๋ยเขาเต็มที่เลยค่ะเขากำลังออกดอกนะคะแล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะส่วนมะนาวกระถางนี้นะคะยายปานไม่ได้ตัดเขาแต่งกิ่งเป็นพุ่มเลยนะคะถ้าเกิดตัดแต่งกิ่งเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นพุ่มสวยนะคะ ยายปานไม่ได้ตัดเขาเลยเนาะ ก็เลยพุ่มไม่สวย สูตรของเราก็ง่ายนะคะบำรุงก็บำรุงง่ายๆค่ะมีแค่เปลือกไข่นะคะส่วนปุ๋ยที่ยายปานใช้โรยเนี่ยค่ะเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะคะก็จะมีปุ๋ยคอกค่ะแล้วก็มีเปลือกไข่ส่วนที่ยายปานใช้รดนะคะมีผงชูรสนะคะกาแฟนะคะ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลูก
ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเก็บกินไม่ทันเลยแล้วก็ติดดอกอีกแล้ว
ท่านผู้ชมที่ปลูกมะนาวอยู่ในกระถางยังไม่ออกดอกยังไม่แตกยอดนะคะ ถ้าเกิดต้นโทรมๆนะคะลองไปบำรุงดูนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ